นี้ ในอุโมงค์หน้าพระลานได้ลงมาให้ดูบรรยากาศเป็นห้องโถงกว้างให้คนประชาชนน่ะมานั่งพักผ่อน เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่แล้วว่าให้มานั่งพักผ่อนมีห้องน้ำแล้วก็มีแอร์ให้ตาก แล้วก็จะมีภาพถ่ายเป็นแบบปัจจุบันนะแล้วก็น่าจะมีโบราณด้วยแต่เราดูปัจจุบัน เนี่ย เห็นเลข 1ไหมเขียวๆมีท้องสนามหลวง ก็คือตรงนี้ แล้วบริเวณนี้พระบรมมหาราชวังเลข2นี้เป็นวังสราญรมย์เก่า แล้วก็4ก็กระทรวงกลาโหมทางเนี้ยก็คือจะมีประตูทางเข้า พระบรมมหาราชวังหรือ พระแก้วมรกตจะอยู่ด้านนี้ที่เมื่อกี้เราเข้ามาตอนนี้ แล้วนี่ก็ท้องสนามหลวงเนี่ยอุโมงค์อันนี้ก็จะอยู่ด้านหน้า ของ พระบรมมหาราชวังเรียกอุโมงค์หน้าพระลาน แล้วก็มีทางขึ้นอยู่4ทางขึ้นทางลงแหละอยู่4ทางอยู่4ประตู ก็มีทางขึ้น ไปศาลเจ้าพ่อหลักเมืองไปหน้าท่าช้างไป ออกไปทางพระเชตุพนได้ 3-4ประตูทั้งหมด นะทางขึ้น อันนี้เป็นทางที่1ไปสนามหลวง นะ เขาเขียนว่าสนามหลวง